สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านและสวัสดีผู้ชมที่ชมอยู่ขณะนี้ครับ ช่องบ่าวชาติบ้านนาครับผม คลิปนี้ EP นี้พาพี่พาน้องอยู่หม่องโรงงานนี่ครับ เพราะว่าหลังจากที่ฝนฟ้าตกหลายมื้อครับพี่น้องครับ น้ำท่วมบ่อ มอเตอร์ หรือว่าเป็นท่อพญานาคพี่น้อง ดูดน้ำออกบ่ทันครับ ก็จึงได้มาหาท่อ PVC นี่ครับมาดัดแปลง เอาไปใส่กับมอเตอร์ครับพี่น้องครับ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง พอฝนตกแฮงแล้วทางเจ้านายเพิ่นก็ได้สั่งมาว่าให้ไปตรวจสอบว่าน้ำตีกลับ กลับก็หมายถึงว่ามันดูดบ่ทันนะครับพี่น้อง พอมันดูดบ่ทันแล้วน้ำที่มันไหลออกจากบริษัทออกไปเนี่ย มันบ่ไปครับ มันก็เฮ็ดให้น้ำตีย้อนกลับมา ก็เลยท่วมโรงงานครับพี่น้อง ก็หาวิธีแก้นี่ครับพี่น้องนี่ ก็ได้ท่อ PVC นี่แหละครับ แล้วก็ทากาว เดี๋ยวจะเอาติด นี่ที่ทากาวนี่จะไปติดกับหัวกะโหลกนี่ครับ แล้วก็จะเอาไปใส่กับตัวหอยโข่ง ตัวหอยโข่งนี่คือตัวตั้งไว้แล้วครับพี่น้อง ตัวตั้งหน้าแป้นไว้แล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่ ก็จะพอซ่อยได้อีกแฮงหนึ่ง ลำดับหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับ สี่ห้าคน ซอยๆ กันไป ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งกัน วิธีการใส่ ไปละ สองหนุ่มแน่น ซอยแบกซอยหามกันไปแล้วครับ เป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ต้องจั่งซั้นล่ะ เฒ่าแก่แล้วก็ย่างนำก้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆ ไปที่เคยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับนี่ หม่องนี้ก็เคยถ่ายให้เบิ่ง หลายๆ คลิปก็ถ่ายอยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องครับ หลังๆ โรงงานนี่แหละ แล้วก็หม่องนี้ก็ถ่ายหม่องประตูตรงนี้ ก็ถ่ายมีอยู่หลายๆ คลิปคือกันครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็กับบรรยากาศข้างหลังโรงงานนี่แหละ แล้วก็หม่องที่ดูดน้ำ มอเตอร์ที่ดูดน้ำ เครื่องที่ดูดน้ำก็เคยไปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายเทื่อต่อหลายเทื่อแล้วครับ นี่หม่องนี้ก็เป็นสามแยกสี่แยก คลิปก่อนหน้านี้ก็มีครับพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ครับ มาพี่น้องปะ ตามมาครับผม ตามมา พาพี่พาน้องไปเบิ่งคือเก่า ก่อนหน้านี้เพิ่นเอารถแมคโครน้อยมาดันๆ ตรงขอบน้ำที่ไหลออกมา แต่ก่อนมันรกครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นได้ไปดันออกมาแล้ว นี่เบิ่งขอบๆ อันนี้ครับ กับบรรยากาศช่วงแลงๆเด้อพี่น้อง บ่ถึงกับค่ำหรอก 3 โมง บ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นหลาย นี่มันมีดูดอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง หลังจากเครื่องใหญ่ก็เสีย นั่นท่อใหญ่นั่นก็เสียเด้อพี่น้อง เนี่ยท่อเครื่องยนต์นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าท่อเครื่องยนต์นี่ มันพังครับพี่น้อง ท่อน้อยก็เลยดูดบ่ทัน ก็เลยต้องหาวิธีสำรองหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนครับ ก็ได้ท่อตัวนี้เดี๋ยวจะมาจ้ำนี่นะครับ ใส่กับหอยโข่งตัวนี้แหละนี่ มาจ้ำใส่กับหอยโข่งตัวนี้ เพื่อมันจะได้ซอยกันอีกครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันกับบรรดาช่างๆเพิ่นก็พยายามที่ซอยที่เฮ็ด มันพื้นที่มันเป็นเหมือนเพิ่นเฮ็ดเหล็กอะ มันยื่นออกไปครับ ยื่นออกไปอยู่ในบ่อ แล้วเหล็กตัวนั้นน่ะมันหลายปีแล้วครับพี่น้อง มันนานแล้ว มันก็ผุมันพังมาทีนี้ มันก็เลยเกิดอันตรายครับ ถ้าน้ำหนักคนไปอยู่หลายๆ มันก็จะพากันตกน้ำตกแก่ไปครับ ลึกเติบกันเด้พี่น้องน้ำตรงนั้น มันเป็นขี้เลน ขี้เลนนี่ก็อย่างน้อยก็ครึ่งเอวพู้นล่ะครับ เป็นตะกอนนะ
บ่าวมาแล้ว
เป็นขี้เลน เป็นตะกอน นั่นแหล้ว ช่างอาวุโสครับ ไปก่อนเลยครับ ย้านน้องๆเฮ็ดให้บ่ดี ช่างอาวุโสเลยลุยเองครับ พู้น เพิ่นว่าน้ำหนักเพิ่นบ่หลายเพิ่นว่า น้ำหนักแค่ 60 หนึ่งว่าซั่น เอ้า เพิ่นก็ลุยเอง เอ้า บ่ว่ากันละครับ เมื่อเพิ่นลุยงาน ก็เลยบ่าวชาติก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละ มาฝากพี่ฝากน้อง หลังจากก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้ได้ลงไฮ่ลงทุ่งพาพี่พาน้องชมไฮ่ชมสวนมาครับ เปิดศักราชวันจันทร์มาก็พาพี่พาน้องเบิ่งอยู่หลังโรงงานคือเก่าครับ หลายๆคลิปก็มีอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ก็เบิ่งช่างแต่ละคนครับพี่น้อง <laughs> เราคิดว่าน้ำหนักจะเท่าใดกันครับ มันเป็นแค่เหล็กธรรมดาหนึ่ง พี่ใหญ่ก็เลย เดี๋ยวไปเองทั้งปลายๆมันเพิ่นว่า เพิ่นว่าน้ำหนักน้อยกว่าหมู่ว่าซั่น
แกเอาเชือกผูกอันนั้นห้อยไว้ก่อนหรือเปล่าแล้วแกค่อยมา
เอ้าก็ซอยๆกันไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนที่เฮ็ดงาน ส่วนบ่าวชาติเองถือกล้องถ่ายอย่างเดียว <laughs> นี่ก็อีกช่างหนึ่งครับ แต่ช่างนี่เพิ่นแขนเดียวครับ เพิ่นไปประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มา เพิ่นได้ตัดแขนทิ้ง ก็เลยอยู่แขนเดียวก็ซอยงานได้คือเก่าครับพี่น้องครับ
ถือไว้
ก็ซอยส่งประแจส่งจับนั่นจับนี่ได้คือเก่านั่นล่ะ ถึงบ่ครบสองแขน ก็พอไปได้ครับพี่น้องครับ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปพร้อมเลยพี่น้อง หลังจากได้ก่อนหน้านี้ก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วแต่หากว่าพวกหญ้าพวกต้นปือนี่ มันยังบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง มารอบนี้เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ย คักบ่พู้นน่ะ ทางฝั่งพู้นก็แผงโซลาร์เซลล์คือเก่าล่ะพี่น้อง ข้ามไปฝั่งพู้น ก็บ่เคยพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งหรอก เพราะว่ามันเป็นเขตหวงห้าม เข้าไปโดยพลการก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อไฟเฟยมันเป็นอันตราย มันก็จะเกิดการบ่ดีครับ ถ้าจะเข้าไปก็ต้องได้ขออนุญาตครับพี่น้องครับ ก็จะเข้าไปได้ นี่ก็น่าจะเกิดปัญหา เอาลงล็อกลงหยังผิดสูตรละมั้ง เห็นคุยๆกันงุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับ ผู้ถอดคนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่อีกผู้หนึ่งครับ คนถอดอีกทีมงานหนึ่ง อีกเซตหนึ่งครับ ถอดไป แล้วพอดีทีมงานนั้นเซตนั้นไปอีกงานหนึ่งครับ แล้วทีมงานนี้ว่างกลับออกมา ก็เอามาใส่ครับ เอามาใส่ ก็คงจะบ่ได้ถามเขาคือกัน เพราะว่าบ่ได้เจอกันนะพี่น้อง ก็ต้องใช้พิจารณาก่อนบัดเทื่อนี้ ว่ามันใส่แบบนี้บ่ เพราะว่าเขาก็บ่ได้ถ่ายรูปไว้ให้เบิ่งครับ ว่าท่อ ไอ้ท่อตัวลงน้ำนี่ มันอยู่บนเหล็กหรือว่ามันอยู่ข้างล่างเหล็กครับ บ่เป็นหยัง ช่างใหญ่อยู่ปลายอยู่แล้ว การพิจารณา ความวินิจฉัยของงานก็ช่างใหญ่ครับ นี่ เดี๋ยวจะถอดเด้อว่าซั่นนี่ เบิ่งแล้วบอกแล้ว ถอด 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 เพิ่นว่า <laughs> เพราะว่ามันน่าจะอยู่เทิงเหล็ก จากการสันนิษฐานแล้ว ก็เลยมีการเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องครับ เปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันมีเหล็กอยู่อันหนึ่งพาดอยู่ครับ บ่าวชาติเองก็บ่สามารถเข้าไปช่วยได้เด้อ ยืนได้เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆครับ ก็เข้าได้แค่นั้นล่ะ หลายคนได้ก็เข้าได้อยู่สองคนนั่นนะครับ แล้วน้ำหนักหลายเข้าไปก็ย้านลง พากันลงหึ่มลงไปครับ มันเป็นเหล็กแค่ท่อเหล็กท่อแป๊บเสียบน้ำไว้ซื่อๆ
ไปโลดไปโลดไปโลดจับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ คือน่าจะท่อตัวเนี้ยมันน่าจะอยู่บนเหล็กที่พาดอยู่ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ซอยกันดึง ซอยกันแจ มันหนักคือกันเด้พี่น้อง มันหนักแบบว่าตัวเฮ็ดหยังบ่ถนัดอะนะ พอมันบ่ถนัดแล้วมันก็เลยเฮ็ดหยังยากครับพี่น้องครับ ก็ตามที่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เห็นนี่แหละครับ นั่น โอ้ น่ะ
ค่อยๆลื่นเด้อ
เอา ว่ากันไปละครับ ระดับมือโปรกันทั้งนั้นแล้ว หม่องใดแม่นก็หม่องนั้นล่ะ เอาโลดครับ นั่น อย่าไปตกน้ำก็พอ ถ้าตกน้ำก็ เขาอนุญาตให้กลับบ้านอยู่เด้อ หลังจากที่ใส่เข้านั้นสำเร็จแล้วพี่น้อง ก็จะใส่น็อตใส่หยังแล้วบัดทีนี้ ก็ลุล่วงไปด้วยดีครับ เอาพาดเทิงเหล็ก ก็คงจะแม่นแล้วล่ะ ตอนแรกเอาใส่ต่ำกว่าคานเหล็ก มันใส่บ่ได้ครับพี่น้องครับ หน้าแป้นมันบ่รับกัน หน้าแป้นน็อตมันบ่รับกันครับพี่น้อง ก็เปลี่ยนแผนใหม่ที่ดึงท่อขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็เอาใส่เทิงคานเหล็ก หน้าแป้นรับกันได้ ก็จะเมื่อยผู้เฒ่าแล้ว ดึงหน้าแป้นขยับเข้าหาครับบัดทีนี้ เพราะว่าแฮงคนหนุ่มก็โตใหญ่บัดทีนี้ น้ำหนักก็ 70-80 นะครับพี่น้อง 80 กว่า 80 กว่าก็พอจะอันนั้นอยู่ดอก นี่ อันนี้ท่อรถยนต์นี่ครับ นี่ ตัวนี้ล่ะมันเสีย มันเลยมีปัญหาพี่น้อง เนี่ย ปกติจะใส่ท่อตัวนี้แหละดูดขึ้นครับ ใส่เครื่องยนต์ตัวนี้แหละ เนี่ย เครื่องยนต์ตัวนี้แหละครับ พอดีมันมีปัญหา มันจะมีปัญหาหลายเทื่อแล้วครับพี่น้อง เครื่องยนต์ตัวนี้ เนี่ย มันบ่สามารถที่จะทำงานได้ พอดีน้ำมันมาหลาย ทางเจ้านายเพิ่นก็เลยว่า ซ่อยดัดแปลงให้ก่อนว่าซั่น กำลังว่าจ้างช่างยนต์ข้างนอกเข้ามาซ่อมครับ ว่าตัวใดเสีย อันใดแบบใดจั่งซี้นะครับ ก็อันนี้ตัวก็เป็นการแก้ขัด เป็นการแก้ขัดไปก่อนครับพี่น้อง แต่ก็น่าจะได้อยู่ แก้ขัดได้อยู่ครับ เพราะว่ามันท่อหน้า 10 ท่อ 10 นะครับ ท่อ 10 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้อยู่หรอก ถ้าน้ำออกเต็มท่อก็พรวดพรวดพรวดนี่ก็
กูจะไม่ไหวแล้ว
ทางชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมาคำนวณเบิ่งว่า
ผ่อนก่อน ผ่อนลงก่อน ผ่อนลงก่อน
ออกมานี่มันกี่ลูกบาศก์ กี่ลูกบาศก์เมตร
มันลงจมน้ำอ่ะ ไม่หนัก
ลดลงเท่าใดครับ มันก็ต้องมีการเข้ามาเช็ค เข้ามาเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
จมน้ำ
ว่าชั่วโมงหนึ่งน้ำมันลดลงขนาดใด
จมน้ำยังไงมันก็ดับอยู่แล้ว ไอ้หนักอยู่แล้ว เออ
ก็มีทีมงาน มีทีม รปภ. ที่เพิ่นจะเข้ามาเช็คชั่วโมงหนึ่งเทื่อหนึ่งจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ ก็ต้องมีเข้ามาเช็คอยู่แล้ว ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปครับพี่น้องครับ
<laughs> คราวนี้สบายหน่อยแล้วคราวนี้ คือเก่าพี่น้องครับ จากมันใส่ท่อสูบน้ำมันแตกครับพี่น้อง พอมันแตกเราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ก็หนักพอสมควรอยู่ครับพอมันจม หนาท่อหนา10ครับหนา10หนัก แล้วพื้นที่มันเหยียบบ่ค่อยได้นะพี่น้องมันก็เลยยาก แบบที่เห็นนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงบ่ายๆพี่น้อง จากที่ฝนฟ้าตกหลายมือหลายเว้นน้ำท่วมพี่น้อง ต้องเร่ง เฮ็ดท่อเพิ่มท่อขึ้นมาอีกเพื่อที่จะให้ได้ดูดน้ำ ให้ทันต่อการที่ว่าน้ำจะมาท่วมโรงงานครับ ก็เลยเร่งมือกันเฮ็ดโอ้ยเราว่าท่านี่มันบ่ได้ท่ออยู่ข้างๆครับมันยื่นออกไปกลางๆมันเป็นโครงเหล็กที่เก่าที่เป็นสนิมแล้วพี่น้อง ขึ้นไปหลายคนมันก็จะยุบลง มันก็เลยเฮ็ดให้ลำบากครับพี่น้องครับ นี่ก็จะต้องดูดจังซี่เพิ่มขึ้นมาแล้วจะถ้าด้านจริงๆ เครื่องยนต์ตัวใหญ่นี่อาจจะมีปัญหาครับเห็นบอกว่า สตาร์ทบ่ติดครับนี่เครื่องยนต์ตัวนี้ครับนี่ ปกติมันจะใส่เครื่องยนต์ตัวนี้สตาร์ท เห็นบอกว่า เครื่องยนต์ใช้งานบ่ได้เพิ่นว่า ได้รับ การแจ้งไปก็เลยจะใส่มอเตอร์ตัวนี้ อีกตัวดูแทนอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ถ้า ช่วงเวลาที่ล้อสร้างเพิ่นเข้ามาเฮ็ดเข้ามาเช็คเครื่องยนต์ตัวนี้ให้นี่ครับ ก็ต้องรอต่อไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไป หลังจากที่เอาท่อพญานาคมาใส่กันพี่น้องน้ำใสดิ่งอยู่ดิ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เป็นป่า มาผู้เดียวบ่ได้ดอกนะ เจ้าของหลายครับ ฟังพุ่นก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์คือเก่าครับพี่น้องครับหลังจากที่ลงเฮ็ดหลายๆคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้ว ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ก็หกครับพี่น้องครับหน้านี่หน้าฝน ก็ มีแต่ปลา อุดมสมบูรณ์นะครับ ปลาก็หลาย ไปโลด ไข่แมงดาไปโลด เนี่ยมันใช่ไหม เนี่ยไข่แมงดา บ่แม่นดอกครับพี่น้องดอกปือครับ ดอกปือหรือไข่อย่างพวกนี้พี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ น้ำมันจะมาทางพู้นพี่น้อง มันจะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งอยู่ตรงพู้นครับ แล้วก็น้ำสะอาดมันก็จะข้ามมานี่ ตรงพู้นก็สะอาด แล้วมันจะมีบ่อน้ำเสียอยู่ บำบัดน้ำเสียอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง มันจะมีบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ มันก็จะไหลผ่านตามบ่อตามลำคลองมาพี่น้อง แล้วก็ออกมาบ่อนี่ บ่อนี่คือเป็นน้ำสะอาดแล้วเด้พี่น้อง เป็นน้ำสะอาดที่สามารถกลับเอาไปใช้ได้แล้วครับ เอาไปหดผัก เอาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้หมดแล้วครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้เบิด น้ำใสสะอาดดี นี่ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายๆ ค่ำๆ พี่น้อง เร่งมือเฮ็ดบ่ได้ บ่เร่งมือก็บ่ได้พี่น้อง ฝนฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้วพุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง ครึ้มมาอีกแล้วเด้อเนี่ย เมฆ เอาอีกมื้อนี้ ตกอีกคือเก่าครับ บ่ได้เว้น บ่ได้มีมื้อเว้นจักมื้อเลยนี่ ค่ำมามืดมาตก ค่ำมามืดมาตกพี่น้อง โอ้ เอ้า มันเป็นฤดูกาลของเพิ่นแล้ว กับทีมงานช่างแก้ไขปัญหาคือกัน <laughs> ปัญหาน้ำ โอ้ มีฮอดปลาขึ้นไหมพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลยพุ้นนะ ปลานิลครับ เป็นปลานิลครับพี่น้องครับ มันเป็นปลานิลที่ขึ้นมา โอ้ ตัวใหญ่คักว่ะ มันเป็นน้ำที่สะอาดแล้วพี่น้อง มีแต่ปลาแหละ แต่มันลึกพี่น้อง ลึกเติบ ลงไปนี่ โอ้ย ท่วมหัวพุ้นแล้วครับตรงนี้ นี่เขาเอารถแมคโครน้อยมาตีตลิ่งให้ เพราะให้มันแปน แต่ก่อนมันฮกพี่น้อง โอ้ย ทีมช่างเฮ็ดกันอยู่พุ้นครับ แล้วก็จะดูดน้ำออกจั่งซี้ครับ ท่อใหญ่ รู้สึกว่าเครื่องจะเสีย น็อก เครื่องน็อกครับ น้ำท่วมแฮงหลาย เครื่องน็อกแล้ว เรียบร้อย จบบริบูรณ์แล้วครับ รอช่างข้างนอกมาเฮ็ดอย่างเดียว อันนี้ก็เลยต้องใส่ท่อน้อยๆ ก่อน หน้า 10 เนี่ยครับ ประมาณหน้า 10 ทดแทนกันไปก่อน เฮ็ดทดแทนกันน้ำมันอือขึ้น โอ้ ปลาวะ ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ขึ้นอยู่พุ้น เรียบร้อย เรียบร้อย เทส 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 เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ อ้าว ยังไม่ถึง น้ำยังไม่ถึง น้ำยังไม่เต็ม